อ้าวแล้วผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมเจอกับผมที่ช่อง billvor channel นะครับ ผมก็วันนี้ในที่สุดเกม My Hero Academia The Strongest Hero ก็ได้เปิดกันในเซิร์ฟไทยแล้วนั่นเองนะครับผม โดยวันนี้เราจะมาสุ่มตู้กันนะ เพราะว่ามันเพิ่งเปิดใหม่ผมก็ต้องการหาตัวละครใหม่ๆกันนั่นเองนะผมนะ ก็โอเคมาเดี๋ยวเราไปดูการสุ่มกันเลยดีกว่า ก็ตามผมมาเลยนะไปที่ ยู เอ ข้างล่างแล้วก็ไปที่รับสมัครนั่นเองนะผม แล้วก็เลือกตู้ที่เราจะสุ่มนะ ก็โอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่า ผมจะสุ่มแบบ สิบครั้งละกัน หรือว่าทีละครั้งดี เพราะว่ามันมีน้อย <laughs> งั้นโอเคขออ่านนี้ก่อนละกันนะหกครั้งกันไป ต้องการหกดาวนะ ทางด้านของการ์ดไปกันเลยก่อนหนึ่งครั้ง อัดชึบปึ๊บ โอเคเกลือครับผม โอเคเค็มครับผม โอเค โคตรเค็มเลยนะครับผมนะ ก็ไอกันต่อ เออเค็มอีกแล้ว โอ้ยไปกันต่อ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ อันนี้ได้อยู่ โอเค ไปกันต่อ โอ้โหไม่ออกกันนะคุณผู้ชม มันจะต้องออกกันซะหน่อยแล้วหรือเปล่า ก็โอเคมาเดี๋ยวเรามาสุ่มตู้นี้กันเลยดีกว่า ก็เดี๋ยวเรา อุ้ยกดผิดกดผิดจะเติมซะแล้วนะคุณผู้ชม ก็เรามาซื้อตั๋วกันก่อนนะ ไปกันเลย โอเค มา เริ่มกันที่สิบครั้งครับผมสิบครั้งเลยเหรอคลิปมันสั้นนะวะคุณผู้ชม อย่าเพิ่งแบบว่าปิดคลิปไปไหนนะสุ่มทีละครั้งละกัน เพราะว่า คลิปมันเดี๋ยวมันจะสั้นเกินไปนะ โอเค ไปกันก่อนเค็มๆ ไปกันต่อ เค็มอีกแล้ว คือสิบทีเนี่ยเขาจะการันตีนะ เออผมลืมบอก detail ตู้ไปเลย สิบทีเนี่ยมันจะการันตีมีฮีโร่แน่นอน ส่วนสามสิบทีเนี่ยจะได้ฮีโร่ class A นะ ส่วนหนึ่งร้อยทีจะได้ class S อย่างแน่นอน รายละเอียดในตู้ก็จะมีประมาณนี้นะ ก็เมื่อกี้ผมได้ตัวนี้มาแล้วโมโมนะ แล้วก็ ตัวที่ผมอยากได้ก็จะเป็นตัวนี้นะฟูมิคาเงะนะ แล้วก็ ตัวที่กากที่สุดนะ <laughs> ผมเรียกได้ว่ากากที่สุดนะ เท่าที่อยู่ในตู้นี้นะ ผมบอกเลยว่าบาคุโกะเนี่ยกากที่สุดแล้วนะคุณผู้ชม อย่าไปหาสุ่มกันนะ คือ ตัวที่โหดที่สุดสำหรับผมคิดว่าตัวนี้น่าจะโหดสุด อ่า แล้วก็ต่อมาเป็น class A นะ ถ้าอยากได้นะ เรียกได้ว่าผมอยากได้ นี่ มิโนรุ ไม่ก็ อุรารากะนะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างโอเค ส่วนอีดะนี่ผมบอกเลยนะ อีดะนี่อย่าไปเอานะ โคตรกระจอก <laughs> ผมลองไปเล่นในเซิร์ฟนอกมาแล้ว แล้วก็ตัวนี้นะ ก็กากเหมือนกันนะ อย่าไปเอา ก็ข้างล่างนี้ก็สามารถเอามาอัพเซตได้ก็โอเคมา ขอเป็นไปได้ก็อยากจะได้ class S นะ เป็นตัวของตัวนี้นั่นเอง ตัวอีกา ไปกันเลย ต่อกันต่อ ปึ๊บ คือถ้าได้นี่ดวงโคตรดีนะคุณผู้ชม ไปกันครับ ยาวๆครับไอ้ที่ได้แต่เศษและเศษโคตรกากนะ เศษคลาส B อีได้เศษคลาส A มาครับผมนะ ก็โอเค โอ้โหอีดาเพิ่งบอกเองว่ากาก ใกล้จะการันตีนะคุณผู้ชมครั้งนี้การันตีแล้วได้แน่นอน จะได้ตัวละครคลาสอะไรเท่านั้น ผมพิมพ์คำว่าดวงดีอ่าดวงดี อ่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บคือดวงมันจะต้องดีแน่นอน อาจจะปึ๊บเฮ้ยโอ้โห ดวงดีเหลือเกินคุณผู้ชมเหลืองเลยคามินาริแล้วโคตรกราก ก็ไม่ได้กากหรอกถ้าไปอัพให้มันโหดๆนะเมื่อกี้ได้เศษมา ก็ไม่รู้ว่าจะเศร้าๆนิดเดียวคุณผู้ชม ก็คลิปนี้ก็เก็บๆนิดนึงนะ <laughs> เก็บจัดเลยคุณผู้ชม คุณนนท์เศร้าๆก็โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผมนะสวัสดีครับเข็มมากเลย